สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอทักษะการจัดการกับความรัก จุดประสงค์ หนึ่ง เป็นแนวทางความรู้ในการจัดการความรัก สอง การตระหนักและเห็นคุณค่าของการมีความรักที่ดี สาม เรียนรู้การเป็นทั้งผู้ให้ความรักและผู้รับความรักอย่างเหมาะสม
ความหมายของความรักนะคะ โรบินได้พัฒนามาตราวัดความรู้สึกของความรัก โดยการตอบแบบสอบถามที่สร้างขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อวัดระดับความรู้สึกของผู้อื่นค่ะ โดยจะมีองค์ประกอบทั้งหมด สาม องค์ประกอบนะคะ คือความผูกพัน ความเอาใจใส่ และความใกล้ชิดค่ะ ความผูกพัน คือความต้องการการสนับสนุนทางอารมณ์ และทางกาย ความเอาใจใส่ คือความเป็นห่วงต่อความเป็นอยู่ของผู้อื่น ความใกล้ชิด คือความต้องการการอยู่ใกล้ชิดกัน ไว้ใจกัน และรู้ใจกัน องค์ประกอบของความรักนะคะ สเติร์นเบิร์กได้เสนอทฤษฎีสามเหลี่ยมความรัก โดยมีองค์ประกอบสามองค์ประกอบสำคัญคือ ความใกล้ชิด ความเสน่หา และความผูกมัดค่ะ ความใกล้ชิดนะคะ เป็นองค์ประกอบของความรักด้านอารมณ์ คือมีความคุ้นเคยใกล้ชิดกัน เช่น ความสัมพันธ์กันแบบครอบครัว คู่รัก หรือความสัมพันธ์กันแบบเพื่อนค่ะ ความเสน่หานะคะ เป็นองค์ประกอบของความรักด้านแรงจูงใจ เกิดจากแรงขับเคลื่อนภายในระบบของร่างกาย หรือความรู้สึกที่ถูกกระตุ้นทางสรีระค่ะ เช่น ความพอใจในรูป กลิ่น เสียง ความผูกมัดนะคะ เป็นองค์ประกอบของความรักด้านความคิด คือ การตัดสินใจที่จะรัก หรือมีพันธะทางใจ หรือทางสังคมต่อกันค่ะ
ประเภทของความรักนะคะ หนึ่ง คือการไม่มีความรัก เป็นรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่ไม่มีทั้งสามองค์ประกอบหลักของความรักเลย โดยมีลักษณะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่เป็นแบบง่ายๆ เป็นระยะเวลาชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น ไม่มีความรู้สึกหรือความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง สอง ความชอบ เป็นความรักที่ประกอบไปด้วยองค์ประกอบของความใกล้ชิดเท่านั้น เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับบุคคลที่เรารู้จัก มีความสนิทสนมหรือใกล้ชิดด้วย เช่นเพื่อน คนรู้จัก โดยปราศจากความเสน่หาต่อกัน และไม่มีความผูกมัดทางพันธะใดๆ สาม รักแบบหลงใหล เป็นความรักที่ประกอบไปด้วยองค์ประกอบด้านความเสน่หาเพียงอย่างเดียว มีความตื่นตัวทั้งทางร่างกายและจิตใจ ต่อบุคคลที่เราเกิดความเสน่หาด้วย ซึ่งมักจะเกิดขึ้นบ่อยในชีวิต ทำนองแบบรักแรกพบ โดยปราศจากความใกล้ชิด และยังไม่มีพันธะผูกพันต่อกัน สี่ ความสัมพันธ์แบบปราศจากความรัก เป็นความรักที่ประกอบไปด้วยองค์ประกอบด้านความผูกมัดเพียงอย่างเดียว โดยจะเกิดขึ้นเมื่อบุคคลมีความผูกมัดกัน เช่นการแต่งงาน แต่ปราศจากความรู้สึกรักใคร่เสน่หาต่อกัน จึงเป็นเพียงความรักแต่เพียงภายนอก เพียงแค่อยู่ร่วมกันในบางสังคม ห้า รักแบบโรแมนติก เป็นความรักที่ประกอบไปด้วยสององค์ประกอบคือ ความใกล้ชิดและความเสน่หา โดยจะเกิดขึ้นเมื่อบุคคลได้รู้จักกัน มีความใกล้ชิดกัน จะเกิดความรู้สึกตื่นตัวทางร่างกาย มีความปรารถนาที่จะได้อยู่ด้วยกัน ใกล้ชิดกัน ได้สัมผัส ถ่ายทอดความรู้สึกระหว่างกัน โดยยังไม่ได้มีความผูกมัดทางพันธะใดๆ หก รักแบบมิตรภาพ เป็นความรักที่ประกอบไปด้วยสององค์ประกอบคือ ความใกล้ชิดและความผูกมัด โดยส่วนมากมักจะเกิดในความสัมพันธ์ระยะยาว เช่น มิตรภาพความเป็นเพื่อน หรือในคู่แต่งงานที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมานาน เจ็ด รักแบบไร้สติปัญญา เป็นความรักที่ประกอบไปด้วยสององค์ประกอบคือความเสน่หาและความผูกมัด โดยบุคคลพบรักและตัดสินใจที่จะผูกมัดกันอย่างรวดเร็ว เช่นการแต่งงานโดยที่เพิ่งรู้จักกันได้ไม่กี่เดือน แปด รักแบบสมบูรณ์แบบ เป็นความรักที่มีทั้งสามองค์ประกอบครบสมบูรณ์ เป็นรูปแบบความรักที่บุคคลมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างกัน มีความใกล้ชิด สนับสนุนซึ่งกันและกัน สื่อสารกันอย่างเข้าใจ และมีความปรารถนาทางกายต่อกันและกัน วงจรชีวิตความรัก มีทั้งหมดสี่ขั้น ขั้นที่หนึ่ง เริ่มจีบกัน ความรักฟักตัว โลกใบนี้สีชมพู มีเรื่องราวประทับใจ สบตากันบ้าง กดไลค์ เฟซบุ๊ก คนแรกเสมอเมื่อเราโพสต์อะไร เริ่มทักแชทคุย เริ่มเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ขั้นที่สอง ความรักเบ่งบาน เป็นขั้นตกลงปลงใจเป็นแฟนกันแล้ว จับมือถือแขน เรียกกันว่าแฟน ขั้นที่สาม จุดอิ่มตัว เมื่อถึงเป้าหมายความรักที่เกิดความอิ่มตัว ความสัมพันธ์ระยะนี้ไม่ได้หมายถึงการหมดรัก แต่เป็นการแสดงออกถึงความรักต่อกันและกัน จะไม่หวือหวาหรือดูดดื่มเช่นเคย ขั้นที่สี่ ช่วงเวลาแสงสว่างทางปัญญา เป็นช่วงเวลาที่ผ่านจุดอิ่มตัวของความรักมาได้สักพักแล้ว ความรักเริ่มเฉื่อยชา เกิดความเบื่อหน่าย และมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเกิดสภาวะการมีแฟนอยู่แล้ว แต่เริ่มหลงรักคนอื่น โดยจะกล่าวลึกลงมาอีกคือ ขั้นล่มสลาย เป็นขั้นหมดรัก เมื่อเลยผ่านระยะเวลาถึงจุดอิ่มตัวแล้ว ก็หมดรักไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้ว แม้ไม่ได้ทะเลาะกันแต่ก็ไม่อยากเห็นหน้ากัน ขั้นที่สอง รักเธอตลอดไป เชื่อว่าเป็นไปได้ว่าจะมีคนรักใครสักคน ยาวนานตลอดไป
การจัดการกับความรัก หนึ่ง หมั่นเติมเต็มความต้องการของคนที่เรารัก ความคาดหวังเป็นสิ่งที่มาคู่กับความรัก เมื่อมีความรักย่อมมีความคาดหวัง เราอาจจะต้องการให้คนที่เรารักมีความสุข และในขณะเดียวกัน เราก็อาจจะต้องการได้รับความรักจากคนที่เรารักเช่นกัน สอง การรักษาระยะห่างที่พอดี พื้นที่ส่วนตัวเป็นสิ่งที่สำคัญ และระยะห่างที่พอดีเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการมีความรักที่มีความสุข ความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายหนึ่งล้ำเข้าไปในพื้นที่ของอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่าที่เขาต้องการ ย่อมทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัดและพยายามรักษาระยะห่าง สาม วิธีการสื่อสารบอกความต้องการที่ดี บอกความต้องการของตนเองแทนการกล่าวโทษอีกฝ่าย การสื่อสารแบบนี้นอกจากจะไม่เร้าให้ผู้ฟังเกิดอารมณ์แล้ว ยังเปิดโอกาสให้ผู้ฟังได้เข้าใจสิ่งที่ผู้พูดต้องการ และตอบสนองความต้องการได้ถูกต้องมากขึ้น เรียนรู้กันและกันได้มากขึ้น และรักกันอย่างมีความสุขมากขึ้นได้ สี่ การเข้าใจความแตกต่างของความคิด เป็นการเปิดรับฟังความคิดเห็นที่ต่าง นอกจากจะช่วยลดความหงุดหงิดที่เกิดขึ้นแล้ว ยังช่วยให้เราได้เรียนรู้จากผู้อื่นมากขึ้น และเป็นคนที่มองโลกกว้าง ซึ่งย่อมทำให้เราอยู่กับคนที่เรารักได้อย่างมีความสุขมากขึ้นเช่นกัน ห้า การรับฟังความรู้สึกของอีกฝ่ายอย่างเข้าใจ ความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่ายจากมุมมองในโลกของเขา เป็นองค์ประกอบที่สำคัญมาก ในการที่จะมีความรักอย่างมีความสุข แค่รับฟังและเข้าใจแค่นี้ บางทีก็อาจจะเพียงพอแล้วในหลาย ๆ ครั้ง ที่เรารู้สึกทุกข์ใจกับเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิต และหากเราและคนที่เรารักสามารถเป็นคนที่เข้าใจให้กันและกันได้ ความทุกข์ใจใด ๆ ในโลกนี้ย่อมทุเลาเบาลงได้ การนำไปใช้ประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น หนึ่ง ต่อตนเอง ยกตัวอย่างเช่น ความรักในการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเดิม เพราะความรักสามารถเป็นแรงกระตุ้นสำหรับการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เมื่อเราสนใจหรือหลงใหลในบางสิ่งบางอย่าง เรามักจะทุ่มเทเวลาและความพยายามในการเรียนรู้และฝึกฝนจนชำนาญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทักษะที่สอดคล้องกับความสนใจและเป้าหมายส่วนตัวของเรา สอง ต่อคนอื่น ยกตัวอย่างเช่น รักที่จะเรียนรู้ คือการตระหนักและเห็นคุณค่าความสำคัญของการเรียนรู้ไม่ได้จำกัด ความหลงใหลหรือการตกหลุมรัก อาการตกหลุมรักมักทำให้คนคนหนึ่งตกอยู่ในภวังค์แห่งความรัก และอาจจะทำอะไรโดยที่ไม่รู้ตัว รู้จักตนเองได้จากการมีความสัมพันธ์กับผู้อื่น รู้และเข้าใจถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล รวมทั้งเรียนรู้ความเป็นจริงของโลก โดยสัมพันธภาพอันดีระหว่างบุคคล
นี่จะเป็นส่วนของคำถามที่ได้ตั้งขึ้นมานะคะ ส่วนนี่คือรูปของสมาชิกในกลุ่มในการประชุมการทำงานกันค่ะ และในส่วนสุดท้ายนะคะ คือชื่อสมาชิกของทุกคนค่ะ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ